การทำซอสเนยมะนาวนะครับสำหรับนำไปราดสเต็กปลาต่างๆนะครับ หรือว่าอาหารทะเลก็ได้นะครับ มาดูวิธีการทำแล้วก็ขั้นตอนแบบง่ายๆกันนะครับเริ่มต้นนะครับก็แนะนำส่วนผสมก่อนนะครับก็จะเป็นตัวเนยนะครับ เป็นเนยสดนะครับเนยจืดเป็น ผมใช้เป็นเนื้อมะนาวนะครับแล้วก็มี ตัวน้ำมะนาวนะครับแต่หั่นเป็นซีกไว้นะครับสำหรับการใส่ในสเต็กนะครับ มีเกลือนะครับ มีเกลือนะครับ มีกระเทียมนะครับ มีหอมนะครับหอมใหญ่นะครับมีตัว หอมแดงนะครับหรือตัวหอมแขกนะครับก็มีพริกไทยดำนะครับ แล้วก็ตัวพาสเล่สับนะครับ สามารถเพิ่มเติมตัว เคเปอร์นะครับเมล็ดเคเปอร์ดองเข้าไปก็ได้นะครับเป็น option option หนึ่งซึ่งก็อร่อยดีด้วยครับ งั้นมาดูวิธีการทำกันนะครับเริ่มต้นผมก็ใส่เนยก่อนแล้วกันนะครับ กระเทียมนะครับตามลงไป ตามด้วย หอมใหญ่นะครับหอมใหญ่สับ หอมแดงสับนะครับ ดูปริมาณนะครับว่าเราจะใช้มากหรือน้อยนะครับ อันนี้ผมใช้ราดปลาสเต็กแค่หนึ่งที่นะครับก็ใช้ปริมาณไม่มากนะครับ เวลาทำซอสก็ใช้ไฟเบาๆนะครับ ถ้ามีตัวไวน์ขาวสามารถใส่เพิ่มเติมได้เลยนะครับผมเพิ่มเติมไวน์ขาวไปหน่อยนะครับ เฟรม ให้ส่งกลิ่นหอมนะครับสำหรับตัวไวน์ขาวก็จะเข้ากับตัว อาหารทะเลด้วยนะครับ หลังจากนั้นก็ปรุงรสชาตินะครับ ด้วยเกลือนะครับ นิดหน่อยนะครับ แล้วก็ พริกไทยนิดหน่อยนะครับ ผมใส่เนื้อมะนาวลงไปด้วยนะครับ ให้เพิ่ม texture ของตัวซอสมะนาว ให้มีความเข้มข้น ก็ผัดให้เข้ากันนะครับซอสนี้ค่อนข้างทำง่ายครับทานคู่กับอาหารทะเล เนื้อปลาทะเลต่างๆได้เลยครับสะดวกแล้วก็ง่ายผมขออนุญาตชิมนิดนึงครับโอเคครับรสชาติประมาณนี้เปรี้ยวนำเปรี้ยวเค็มหอมไวน์หอมเนยนะครับ ก็จะประมาณนี้ก็เป็นอันใช้ได้แล้วครับสำหรับตัวนี้ ท้ายสุดเนี่ยสามารถใส่เมล็ดเคเปอร์เสริมลงไปได้นะครับแล้วก็ผมใส่ใบพาสเล่สับตามลงไปนะครับเป็นอันเรียบร้อยครับสำหรับตัวซอสเนยมะนาวทำง่ายครับ